สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อก็มีดอกไม้สวยๆมาฝากทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ ดอกชบา ราชินีแห่งดอกไม้เมืองร้อน เป็นพันไม้งามที่มีสีสันสดสวย นิยมปลูกอย่างแพร่หลายเพื่อเพิ่มสีสันให้กับพื้นที่สีเขียวของบ้านและอาคาร มีดอกคล้ายรูปแตร มี5กลีบ มีมากมายหลายสี เช่น สีขาว ชมพู ส้ม เหลือง และแดง มีทั้งดอกชั้นเดียวและดอกซ้อน ออกดอกตลอดทั้งปี ชบาขยายพันธุ์ด้วยการปักชำ ตอนและเสียบกิ่ง ชอบน้ำปานกลาง ต้องการแสงแดดตลอดทั้งวัน ในอดีตคนโบราณเชื่อว่า ดอกชบาไม่ควรปลูกในบริเวณบ้าน ด้วยความเชื่อที่ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดียในสมัยสุโขทัย ที่เชื่อว่าเป็นดอกไม้สำหรับการประจานนักโทษ แต่ในปัจจุบันความเชื่อนี้ได้ลดทอนลงไปมาก ในขณะเดียวกันก็มีความเชื่อว่าเป็นไม้มงคล ให้คุณทางด้านความเจริญก้าวหน้าด้านการงานเข้ามาทดแทน ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเอง ดังนั้นสำหรับผู้ที่มีความเชื่อด้านความเป็นสิริมงคลของพันไม้ชนิดนี้ เราจึงยังเห็นคนนิยมปลูกชบาไว้ตามแนวรั้วบ้านเช่นกันนะคะ